สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่บ้านหน่องนะคะ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะคะ ที่รับโชคลาภนะงวดเมื่อวานนี้นะคะ สื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลในวันนี้จะมีสีม่วง สีส้ม และสีฟ้า เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลขหนึ่ง เลขห้า เลขเจ็ด เลขสอง และเลขแปด เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวนะคะ ได้ดังนี้ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าแปด ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดแปด เจ็ดสองแปด เจ็ดสองหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองแปดห้า และแปดหนึ่งเจ็ด นะคะ เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งแปด ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดแปด และสองแปด นะคะ สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อนะคะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านหมั่นทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้หากคนวันอาทิตย์อยู่ใกล้คนท้อง ตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง สี่สองหนึ่งสามแปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านนะคะ บ้านที่คนบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะ คือสื่อนำโชคค่ะ นะคะแล้วก็ถ้าอยู่ถ้ามีผู้หญิงผมยาวอยู่ใกล้ๆตัวได้เลขจากผู้หญิงผมยาวนะคะ อลองเสี่ยงดูแล้วกัน สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ หนึ่งศูนย์สองห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะคะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย หรือตีเลขจากความฝันนั่นเอง ช่วงนี้คนวันอังคารจะฝันแม่นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เลขที่บ้านนะคะ บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้คือสื่อนำโชค ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ หรือทำบุญให้ท่านด้วยนะคะ กรณีที่รับโชคลาภ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร เก้าหนึ่งแปดสองห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากคุณแม่ไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ อย่าลืมทำบุญอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะและนอกจากนี้ สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงาน ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคือของคนวันพุธกลางวัน แปดสามหกสองหนึ่ง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ เป็นบิลจริงๆก็ได้ หรือเป็นแจ้งมาในโทรศัพท์ก็ได้นะคะ สองตัวท้าย สามตัวท้ายคือสื่อนำโชคค่ะ และนอกจากนี้ทะเบียนรถนะรถที่คุณนั่งเป็นประจำรถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนและกำลังเข้าซ่อมนะคะ คันนั้นละคือสื่อนำโชค หรือถ้าคุณไม่มีรถ รถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะ ช่วงเช้านะคะ ถ้าจำได้นะ คันแรก คันนั้นละคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง เจ็ดหน หนึ่งหกสองห้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัส นะคะสื่อนำโชคจะมาจากพระราหูหากมีบูชาอยู่นะคะเลขล็อตเลขเหรียญนะคะพระราหูคือสื่อนำโชคและนอกจากนี้นะคะช่วงนี้หากคนวันพฤหัสไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอยาหรือรอฉีดวัคซีนนะคะหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะรอรับเงินนะคะคือสื่อนำโชคของคุณ หรือถ้าไม่ไปไหนเลยช่วงนี้ในวันนี้นะคะโอนเงินทำบุญให้กับโรงพยาบาลสลิปเงินทำบุญนั่นคือสื่อนำโชคของคุณค่ะเลขที่สลิปนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงสองศูนย์หนึ่งห้าแปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะอ่าลองเสี่ยงดูแล้วกันนะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์หนึ่งสี่สองแปดห้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะวันนี้คนวันเสาร์โชคไม่ค่อยเด่นนะคะแต่ สองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะลองเสี่ยงดูและวันนี้หากคนวันเสาร์เดินทางไปไหนมาไหนนะคะขณะที่เดินทางเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุหรือถ้าไม่ไปไหนอยู่บ้านนะคะเปิดทีวีดูข่าวนะคะ เห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุในข่าวนะคะเอาลองเสี่ยงดูแล้วกันอาจจะเป็นสื่อนำโชคของคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์หนึ่งหกสี่เจ็ดแปดนะคะ วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะกับสื่อกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะวันนี้กำหนดจิตเอาไว้หุ้นต่างๆมาเลฮานอยลาวพัฒนานะคะวันนี้ขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกคนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อ่าอย่าลืมนะคะช่วงบ่ายๆวันนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามนะคะคนทั้งแปดวันเปิดดวงนะคะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะดวงใครดีรับโชคใหญ่นะคะรอฟังกันนะคะเอาละวันนี้ปังๆรวยๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ